โอเคครับกราฟซีแฟนเพจของร้าน Simple Jewelry and Stone ครับวันนี้จะมารีวิวเป็นงาน Make to Order นะครับ โจทย์มีอยู่ว่าลูกค้านำพลอยอย่างเงี้ยเล็กๆเงี้ยหลัง เจหลังเบี้ยเนี่ย เยอะเลยครับหลายเป็น10หลายสิบเม็ดเลยเอามาให้ทางร้านนะครับ แล้วก็บอกว่ามีพลอยอยู่แล้วในซองก็ถ้าไม่ได้ทำอะไรก็จะสูญเปล่านะก็เลยมีไอเดียทำกำไลขึ้นมานะครับ ผมก็เอากำไลทองให้เขาวัดก่อนว่าเขาชอบลักษณะงานทองแบบไหนนะครับ ก็ออกมาเป็นงานชอบเป็นทรงกลมก่อน แล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่อยากได้เป็นเตยนะ เพราะมันจะเกี่ยวนะ ก็เลยผมก็เลยจะแจงฝังหุ้มให้เขาเป็นแบบลักษณะนี้ แล้วเขาต้องการมีประสงค์ อยากหาเพชร เอามาคั่นนะ ให้มันดูสมดุลให้มันดูมีอะไรนะครับพอใส่วับวับไม่ต้องการความหนาของกำไลมากเกินไป แต่ต้องการความพริ้วนะและความทนทาน ก็เลยออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ผมก็คัดพลอยของเขานะอันนี้เป็นพลอยของ ลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ ก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะฮะแล้วผมก็แต่เพชรก็เป็นเพชรของทางร้านทั้งหมดนะ เป็นน้ำร้อยนะ เป็นไซส์3ตังค์นะ ใช้ประมาณ 20 เม็ดนะ งานก็เลยออกมาเป็นลักษณะนี้ เป็นนี่นะครับ เป็นกล่องสปริงนะ หลบนะ อยู่ใต้นี้นะ ประมาณนี้ แล้วก็มีหนวดกุ้งนะ หรือว่าเลข8อยู่ข้างๆนะ เป็น double lock นะ ส่วนตัวล็อกนะครับ มันอยู่เป็นเพชรนะ ตัวล็อกก็กดลงไป ดึงออกมา ประมาณลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ใส่นะครับ ดังกึกนะ แล้วกดลงไปค่อนข้างยังใหม่อยู่นะ มันจะแน่นค่อนข้างแน่นเลย ต้องระวังเล็บนิดนึง กดผิดจังหวะเล็บอาจจะแตก ก็สวยแล้วครับ ผมชอบน่ารักดีนะครับ งานลักษณะนี้ผมว่าใส่ได้ทุกวันเลยนะครับ เพราะผมก็ไล่เฉดให้เขามันก็มี เขียวน้ำเงินแดง เขียวน้ำเงินแดง เขียวน้ำเงินแดงสลับไปนะครับออกมาสวยงามนะ น่ารักน่ารักนะครับ ประมาณนี้ทองของกำไลองค์กำไลอันนี้อยู่ที่ใช้ทั้งหมดประมาณ10 กรัมนะ 10.15 กรัม พลอยของลูกค้าเพชรของทางร้านผมนะครับ3ตัง6เอ้ย3ตัง20 เม็ดนะ ท่านใดอยากทำงานลักษณะแบบนี้นะ ไม่มีพลอยไม่มีเพชรผมก็ยินดีทำให้นะ เขาลองเข้ามาคุยกันก่อนนะว่าชอบทรงรีหรือทรงกลมนะลูกค้าชอบทรงกลมก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ หรือมีพลอยอยู่แล้วมีไม่เยอะแต่อยากทำแบบนี้ ไม่ใช้เพชรก็ได้นะครับ ผมก็ยินดีบริการนะ ใช้พลอยของลูกค้าทั้งหมดผมก็ทำให้ได้นะ สนใจนะครับ ก็ลองทักเข้ามาคุยกันก่อนนะ แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ลองทักเข้ามาคุยคร่าวๆกันก่อนนะว่า มีไอเดียแบบไหนแล้วผมประเมินคร่าวๆนะ ถ้าราคาถูกใจ แล้วก็ค่อยลูกค้าค่อย walk in เข้ามาที่ทางร้านของ Simple นะ ผมเปิดถึงจันทร์ถึงเสาร์นะวันอาทิตย์ผมปิดนะครับ เปิดตั้งแต่9โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งนะครับ แต่ก่อนเข้ามานะครับ ก็โทรมาคุยกันก่อนนะครับ <laughs> ว่างานแบบนี้ราคาเท่าไหร่นะ ผมประเมินโอเค ค่อย walk in เข้ามา แล้วก็เอาวัตถุดิบที่ท่านมีทั้งหมดมาให้ผมนะ ที่จะทำหรือว่าให้ผมหาทั้งหมดก็ค่อยว่ากัน เราค่อยมัดจำค่าแรงครับ 3-4 พันไว้คร่าวๆก่อนนะครับ แล้วพอเสร็จค่อยมาจ่ายวันจริง ผมจะประเมินราคาให้คร่าวๆก่อน walk in อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานชิ้นนี้นะครับ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของกำไลนี้อยู่หลังคลิปนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับก็ ฝากติดตามช่องนะ ร้าน Simple Jewelry and Stone นะครับ ยินดีบริการนะครับผม สวัสดีครับ